นั่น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 
ห้องครับ นี่บ่แม่
อ๋อ เกลือน้ำเลย
ครับ นี่ครับ
ว่าบังเวียงบังเวียง บังเวียงบังเวียง บังเวียง
เตรียมพร้อมแล้ว นั่น แนวรอให้เขาคอกติตา
ไหน อันนี้นี่เราล่อเขา แต่มันก็บ่ไปไหนออกไปก็ไปบ่บ่กล้าไปไกล
อืม
บ่กล้าไปเด้ มันเป็นทีแล้ว
อืม เอาให้ เช้ากับแลงบ่ตานี่
ไปเตียสามเตีย
ติ
เช้า บ่ายแรง
เช้าบ่ายแลงติ
ครับแล้วก็หัวอาหารอีกเด้
หัวอาหารติ
หัวอาหารก็ห้ำ
อ๋อ
ผสมกัน เจ้าน้อยก็ห้องกินต้นตัว เออ
สวัสดีครับ คนอุดรพลัดถิ่นครับ มื้อนี้ตามคำขอครับ มื้อนี้มาที่ฟาร์มแม่ราตรีอีกรอบหนึ่งครับ หลายๆท่านสงสัยครับ หลายๆท่านสอบถามมาครับ คนอุดรพลัดถิ่นก็เลย อ่าถือโอกาสพามาสอบถามว่า อ่าวิธีการเลี้ยงแพะที่ อ่าให้อ้วนท้วนสมบูรณ์จั่งซี้ มีแนวทางมีวิธีการมีเคล็ดลับจั่งใดครับ ถือโอกาสมาที่ฟาร์มแพะของแม่ราตรีอีกเทื่อหนึ่งครับ ที่บ้านหนองแวงจุมพล ตำบลกุดหมากไฟ อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานีครับ พามา ตามหาเคล็ดลับแพะอ้วนแพะงามครับ ตามที่พี่น้องเกษตรกร สอบถามมาหลายครับว่าเพิ่นเป็นมือใหม่เพิ่งเลี้ยงครับ แต่ว่าคือเลี้ยงแพะได้งามได้อ้วนแท้ มาสอบถามแม่ราตรีครับ ไปฝากพี่น้องเกษตรกร มาฟังมาติดตามพร้อมๆกันครับผมสวัสดีครับแม่ อ่ามีเกษตรกรหลายๆท่านที่เขามาเบิ่งคลิปแม่ เพิ่นก็สอบถามเพิ่นเห็นคลิปแรก อี พี แรกครับ เห็นแพะอ้วนท้วนสมบูรณ์ มาที่นี้คนอุดรพลัดถิ่นก็เลยอ่าอยากจะพามาสอบถามเคล็ดลับ นอกจากเฮาให้กฐินเฮามีเคล็ดลับจั่งใดแม่
จ้าก็ให้ห้ามให้หัวอาหารนี่ล่ะจ้า
ให้ห้ำให้หัวอาหาร
จ้า
หัวอาหารนี่เป็นหัวอาหารแนวใดแม่
แพะนี่ล่ะจ้า
หัวอาหารแพะโดยโดยตรงเลย
จ้าโดยตรงเลยจ้า
อ๋อสัดส่วนการให้แต่ละมื้อเฮาเฮาให้จั่งใดแม่
ให้ห้ามสองถ้วยหัวอาหารถ้วยหนึ่งจ้าผสมกัน
อ๋อ นี่ครับ แพะ แพะสิอ้วนท้วนสมบูรณ์ออกมาสวยงามจั่งซี้เนาะแม่เนาะ
กฐินให้กินสามเวลาเลย
อ๋อกฐินนี่เอาให้อิ่มเอาให้เต็มที่
จ้า เอาให้เต็มที่สามเวลาเลย
สามเวลา สามเวลาเช้าเที่ยงแลง
จ้า
เนาะแม่เนาะนี่ครับ
แล้วก็เอาหญ้าให้กินนำมื้อละสอบ
มีมีหญ้าเฮาเฮาให้หญ้าแนวอันใดแม่
จ้า หญ้าอิหยังล่ะหญ้าลูซี่บ่เขาเจ้าเอิ้น
อ๋อหญ้าลูซี่
มื้อละสอบ
มื้อละกระสอบเนาะแม่
จ้า
ตอนนี้เฮามีแพะจักตัวแล้วแม่
มีสิบโตคือเก่าล่ะกำลังมีท้องอยู่จ้า
อ๋อมีสิบตัวแต่ว่าท้องทุกตัวแล้วเนาะ
จ้า
นี่ครับ แพะของฟาร์มแม่ราตรีตอนนี้คือท้องหมดแล้วครับ เหลือแต่จะรอคลอด ประมาณปลายปีนี้สิมีสมาชิกใหม่บ่แม่นี่
นี่จ้าช่วงนั้นเฮาเกี่ยวข้าวนี่ล่ะก็สิมีอยู่ดอก
อ๋อ อ๋อประมาณเกี่ยวข้าวนี่เนาะ
จ้า
อ๋อเดี๋ยวประมาณเกี่ยวข้าวครับฟาร์มแม่ราตรีก็จะมีสมาชิกใหม่ตัว
จ้า นี่ล่ะจ้าตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้บ่ครับ
จ้า
อืมนี่ครับมื้อนี้พามาติดตามสูตรติดตามเคล็ดลับอ่าการเลี้ยงการขุนของฟาร์มแม่ราตรีที่ได้แพะที่งามๆจั่งซี้ครับ หลังจากที่เป็นเกษตรกรมือใหม่มาได้บ่ถึงปีครับ การดูแลการรักษาดูแลแพะนี่
ออกตัวนี้ล่ะเกี่ยวข้าว
ถือว่าดีเยี่ยมครับ ก็เลยมีเกษตรกรมาสอบถามมาแล้วครับมื้อนี้อ่าใส่หัวอาหารแพะถ้วยหนึ่งกับห้ำ
จ้ะ สองถ้วย
สองถ้วยครับให้มื้อเดียวแม่นบ่แม่
จ้ะ
ให้
ตอนเย็นค่ะ
เฮาให้ตอนเย็น
จ้ะ
นี่ครับ เกษตรกรผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งในคลิปคนอุดรพลัดถิ่นแล้ว สนใจอยากจะนำไปใช้อยากจะไปปรับใช้กับฟาร์มเจ้าของก็นี่ครับอ่าทางฟาร์มแม่ราตรีเพิ่นใช้แล้วเพิ่นได้ผลครับ เรื่องเฮาเฮาเลี้ยงผ่านมานี่แม่ มีมีโรคมีภัยหยังบ่จะ
บ่จ้าบ่ทันได้มีจ้ะ
อ๋อบ่มีโรคมีภัยหยัง
จ้ะบ่ทันได้เห็นมีโรค
ไอ้พวกไล่ยุงเราก็เอาขี้แพะนี่คือเก่าแม่นบ่แม่
จ้ะขี้แพะคือเก่านี่ล่ะจ้ะ
อ๋อเนี่ยครับขี้แพะนี่คือเราก่อไฟธรรมดาแล้วเราเอาขี้แพะ
ใส่จ้ะ
ไอ้เป็นเชื้อฟืนแทนเนาะแม่เนาะ
จ้ะ จ้ะเอาเป็นเสียนี่แทนเลย
อืม
ขี้แพะนี่
นอนหลับสบายบ่มียุงกวนแม่นบ่แม่
จ้ะ ยุงบ่มีดอก
อ๋อนี่เป็นเป็นประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของขี้แพะเนาะ เราบ่ต้องใช้ยากันยุงใช้หยังยาก
นอนอ้อมกองไฟเลย
อ๋อ นี่บ่แม่
จ้ะ
มันขึ้นไปนอนเทิงคอกหรือว่านอนทางล่าง
มันมือจังนึงมันก็ขึ้นไปนอนทั้งคอกมือจังนึงมันก็นอนทั้งใต้นี่แหละนอนอ้อมกองไฟนั่นแหละ
โอ้ อา เนี่ยครับ นอนอ้อมกองไฟ ถือว่า มีแต่โตงามงามแม่
ตัวนี้ก็มีเลยด้วยนี่
นี่ก็ท้องแล้วบ่แม่ เนี่ยครับ
ท้องอ่อนๆเด้อ
อ๋อ นี่ตอนแลง ตอนแลงเราให้เที่ยนี้แล้วก็แล้วเลยแม่นบ่แม่
จ้ะให้แค่นี้เราก็แล้วก็สิเอาหัวอาหารมาให้กิน
เนี่ยครับ อ๋อ หัวอาหารเราก็ผสมใส่รางก็คือ
จ้ะ
หมดคืน ตอนเช้าก็ให้กฐินเป็นปกติ
จ้ะให้กระถินเป็นปกติ
มัน มันจุกจิกกับเราบ่แม่ เลี้ยงปล่อยไว้เราสามารถไปหม้องอื่นได้บ่
ได้
อ๋อ คือ เราเอาอาหารถิ้มไว้แล้วเราไปทางอื่นเฮ็ดเวียกอย่างอื่นก็ได้เนาะแม่เนาะ
จ้ะเฮ็ด เวียกแนวอื่นก็ได้
อ๋อ ถือว่าเลี้ยงง่ายบ่แม่
จ้ะเลี้ยงง่ายอยู่
อืม เนี่ยครับ
เราไปธุระหม้องอื่นก็ได้เอาอาหารไว้ให้มันกินแล้ว
ครับ
ตอนสายๆก็เอาหญ้าหญ้าให้มันหญ้าให้มันกิน
เพราะว่าเรา เราให้มันเป็นเวลาอยู่แล้วเนาะแม่เนาะ
จ้ะให้มันเป็นเวลาอยู่แล้ว
ตอนเช้ามันก็อิ่มเต็มที่ตอนเที่ยง
จ้ะกินอิ่มแล้วก็ขึ้นไปนอน
อืม กลางคืนเรา เราเปิดไฟไว้ให้มันบ่แม่
จ้ะเปิดไฟไปให้มัน
อ๋อ
ถ้าผู้คนบ่เปิดก็ได้
บ่เปิดก็ได้เนาะ
จ้ะบ่เปิดก็ได้
ครับ
เรามีไฟเราก็เลยเปิดไว้ให้มัน
ครับ นี่ครับ
มันก็สิพากันมาเล่นอยู่เดินนี่ล่ะไฟแกงป้งเล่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 งมันก็กินเดียวก็สิมากินอยู่จั่งซี้ล่ะนี่
ครับ ให้ไว้เหลือก็
จ้ะ
หลังจากอิ่มแล้วก็หิวก็ลงมากิน
หิวก็ลงมากิน
อืม ถือว่าสำบาย
จ้ะ
โรคภัย ตอนนี้เข้าปีเดือนที่เท่าใดแล้วแม่
อ้าวแต่แต่เดือนมีนาเดือนนี้นะเดือนเราก็เดือนตุลา
จาก อ๋อ
มันได้จักเดือนแล้ว
จากเดือนมีนามาครับ
จ้ะ
ตอนนี้ก็ยัง ยังบ่ถึงปี
จ้ะ
เบิ่งผลงานของเพิ่นครับ เบิ่งการดูแล การ
ก็บ่ทันได้ถึงปี
เลี้ยงดูของฟาร์มของแม่ราตรีครับ แพะแต่ละตัวนี่ครับ ขนเป็นเงาเลยครับนี่ ตอนนี้คือท้องเกือบหมด
เดี๋ยวเนี่ยอันนี้ได้แล้ว
มีมีตัวผู้จักตัวแม่ ตอน
มีสองตัว
อ๋อ มีสองตัว พ่อพันธุ์ที่
พ่อพันธุ์ตัวหนึ่งนี่ก็ลูกน้อยไอ้นี่ลูกน้อยนี่
อ๋อ นี่ครับ
จ้ะอันนี้ลูกน้อยนี่อันนี้เกิดวันที่อันสามสิบพฤษภานี่
อ๋อ นี่ นี่เป็นผลผลิตที่
จ้ะสามสิบพฤษภานี่เพิ่นเกิด
เรา เนี่ยครับ นี่ ใครสนใจอยากได้เป็นพ่อพันธุ์นี่ครับ
<laughs> เพิ่นเกิดวันที่สามสิบพฤษภาเด้ตัวนี้
ถ้ามีผู้สนใจเป็นมาซื้อเป็นพ่อพันธุ์นี่ ปล่อยบ่แม่
ปล่อยค่ะ
นี่ครับ ผู้ใดสนใจนี่ครับ อยากได้ชายหนุ่มรูปงามนี่ครับนี่ มาโทรมาติดต่อโทรมาสอบถามเบิ่งเด้อครับเนี่ย งามงามงามอยู่ครับ
เพิ่นเกิดวันที่สามสิบพฤษภาแล้วเพิ่นหังส่งใหญ่ไว้อยู่
ครับ อยากย้ายบ้านคือกันครับ เรื่องราคงราคาก็โทรมาสอบถามแม่ราตรีอีกเทื่อหนึ่งครับว่า อ่า ราคาเป็นจั่งใด อ่า
นี่ล่ะเพิ่นสิกินแล้ว
แม่ขอเบอร์ติดต่อเผื่อเพิ่นสนใจอยากจะมาสอบถามชายหนุ่ม เบอร์เบอร์นะครับแม่
ศูนย์แปดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสี่สี่เก้าค่ะ
ศูนย์แปดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสี่สี่เก้า
จ้ะ จ้ะ
ครับผมฟาร์มแม่ราตรีครับ มีตัวผู้ตัวหนึ่งครับนี่ งามๆนี่ครับนี่ สนใจโทรมาสอบถามครับ อยากได้มาไปเป็นพ่อพันธุ์หรือว่า อยากไว้เลี้ยงไว้เบิ้งไว้หยังนี่ครับโทรมาสอบถามตามเบอร์ที่ให้เมื่อกี้นะครับ หรือว่าจะเข้ามาเบิ้ง ที่บ้านหนองแวงกกบกตำบลกุนไฟอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีหรือว่าอยากโทรมาสอบถามกันเบิ้งครับ ที่ฟาร์มแม่ราตรีครับแพะงามๆนี่ครับ ได้จักเดือนแล้วแม่ หนึ่งพฤษภาบ่ออก
สามสิบพฤษภา
อ๋อสามสิบพฤษภา
จ้ะเพิ่นเกิดวันที่สามสิบพฤษภา
อ๋อสองสามเดือนเนาะแม่เนาะ
จ้ะ หยุดเออ ออกมาลูกออกมา
นั่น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 
ห้องครับ เนี่ยครับคือ ทางฟาร์ม ห้องนี้อยากกินหัวหัวอาหารหมดนะครับ
อยากกินหัวอาหาร
กินหัวอาหารแล้วก็แล้ว
นี่คือให้กินอาหารเสริมครับในห้อง
บาย บายมืออื่นได้มืออื่นบายบ่ได้
เอ้าแม่ออกไปเตะเหิงนะแม่ ออกเตะเหิงนั่น
ออกเดี๋ยวนี้แล้วออกไปว่าหัน
โอ้ย
เห็นเด้ เห็นเราอยาก
เนี่ยครับ กินกระถินแล้วนี่ ขั้นตอนการให้อาหารเสริมคือ หัวอาหารถ้วยหนึ่งแล้วก็ห้ำสองถ้วย ให้กินตอนแลงครับ
เอาใส่ถ้วยเดียวห้ามถ้วยหนึงอาหารถ้วยหนึง
ครับ
เอาคือใส่หน่อยก็คือบ่ใส่ห้ามสอง
บ่หลายดอกมันกินบ่เบิดเอา
นี่บ่แม่ อ๋อ นี่ครับ
ผสมจังซี่ล่ะ
ผสมจั่งซี้ครับ
เฮาใส่เกียร์หยิบหนึ่ง
อ๋อ ใส่เกลือน้ำหยิบหนึ่งบ่แม่
ใส่เกียร์หยิบหนึ่ง
ผมเกลือน้ำแล้วติดน้ำมูนี่ผสมเกลือน้ำเลย
อ๋อ ครับ นี่ครับ
บ่ได้ใส่ย่อยเกีย
เอาคือบ่ใส่เกียร์ให้
นั่น
อันทำความสะอาดมันแน่นั่นมันมันมี
นี่ครับ เคล็ดลับ สูตรเด็ดนี่ครับ
เอาไปปล่อยคน
นอกเหนือจากหัวอาหารกับห้ำเราก็มีใส่เกลือน้ำน้อยนึงบ่แม่
จ้ะใส่เกียร์หยิบหนึ่ง
ใส่เกลือหยิบมือหนึ่งครับ คือรวมๆแล้วเบิ่งแล้วนี่คือขาดขาดรสชาติขาดเค็มบ่ได้ ให้มีพอมีรสชาติจักหน่อยบ่แม่
เออน้ำนี่เราก็หยิบเกียร์ใส่จักหน่อย
น้ำนี่ก็ใส่เกลือแม่นบ่ครับ
เออ นี่แม่บ่ได้ทาย
นี่ครับ
มื้อนี้
น้ำกินของแพะนี่ก็เอาเกลือหยิบใส่
ทายออกซุมื้อ
ครับ เปลี่ยนทุกมื้อ
ทายออกซุมื้อเปลี่ยนซุมื้อออก
ครับ
เปลี่ยนซุมื้อน้ำ
อ๋อ
เกียร์ใส่มื้อละหยิบเฮาเปลี่ยนออกซุมื้อน้ำนี่
อ๋อ ครับ ใส่หยิบหนึ่ง
จ้ะใส่หยิบหนึ่ง
อ๋อ กินอาหารดี นี่นี่ครับเป็นเป็นเคล็ดลับเป็นสูตรของทางฟาร์มนะครับ
น้ำนี่เฮาเฮาสิทายยามมื้อแลงซุมื้อ
อ๋อ
ใส่หยิบหนึ่งเกียร์นี่ใส่น้ำ
ครับ
ใส่หยิบหนึ่งเฮาบ่ต้องใส่หลายค่ะใส่หลายมันสิเค็มนี่
<laughs> ใส่จักหน่อยมันสิ เข้มนี่บ่ได้อีก นี่แหละครับเป็นสูตรลับที่แพะอุดมสมบูรณ์นี่ครับ ได้เวลากินอาหารเม็ด กินอาหารเสริมนี่ครับ
กินอิ่มแล้วก็ขึ้นไปนอนตัวบัด
อืม เนี่ย
เดี๋ยวนี้ก็กินหลายได้แต่ว่าเฮาบ่ทันได้ มันลูกสองโตเนาะกินนมมันเนาะ
อ๋อลูก นี่นี่ลูกลูกเพิ่นบ่แม่
อือลูกเพิ่นนี่
นั่นละพ่อให้กูนั่นละแปดพันนั่นละ
นี่ครับ
ลูกเพิ่น
ในสองสาวครับตัวนี้
ซื้อยามาแล้วสิมาขาพยาธิให้เพิ่นนำบ่ทันได้กรอกอยู่
อืม นี่ครับ มีแตะโตงามๆนี่เป็นเคล็ดลับของทางฟาร์มแม่ราตรีครับ ให้หัวอาหารเสริมมื้อละ อ่าใช้มื้อละถ้วยครับ
หัวอาหารถ้วยหนึ่งห้ามสองถ้วยใส่เกียร์หยิบหนึ่ง
นำ ครับผมครบสูตร นำไปปรับใช้ครับ มีแตะโตงามๆบัดทีนี้ มื้อนี้คนอุดรพลัดถิ่นก็ต้อง ขอขอบคุณอ่าแม่ราตรีครับที่ อ่าเอื้อเฟื้อที่แบ่งปันข้อมูล อ่าเกี่ยวกับอาหารการกินของแพะฝากพี่น้องเกษตรกร มื้อนี้ขอบคุณหลาย ๆ ครับแม่
จ้า
ขอบคุณครับ ครับผม สำหรับผู้ที่เข้ามาชมคลิปของคนอุดรพลัดถิ่นครับ ชมฟาร์มของแม่ราตรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะเด้อครับ ฝากเป็นกำลังใจคนอุดรพลัดถิ่นโปรดติดตามครับ คลิปหน้าคนอุดรพลัดถิ่นจะพาไปเบิ่งครับ การรับมือกับ แฝดซีครับเฮ็ดจั่งใด มีแฝดซีรับมือจั่งใดโปรดติดตามครับ คลิปหน้ากับคนอุดรพลัดถิ่นมื้อนี้สวัสดีครับ
เด็กได้คือหยังเด้แฝดสี่ก็เด้ เฮ็ดจังได๋ยังสิได้